คนส่วนใหญ่เวลาโกรธนะ มันจะทุ่มเทความสนใจ ไปที่คนหรือสัตว์หรือสิ่งของที่ทำให้โกรธ เคยโกรธหมาไหม เคยโกรธแมวไหมเนี่ยโกรธออกข้างนอกนะ เคยโกรธตัวเองไหม เนี่ยนะ เวลาโกรธตัวเองนะมันจะไปหลงอยู่ที่ไหนดูออกเปล่า อยู่ที่กายเปล่า อยู่ที่ใจไหม ไปอยู่ในความคิดนะ ถ้ารู้ว่าใจโกรธความโกรธจะดับทันที ตอนที่โกรธขึ้นมาเนี่ยใจหลงไปอยู่ในความคิดนะ เนี่ยค่อยๆดูค่อยๆสังเกตไป คนไหนขี้โกรธ เราใช้ตัวโกรธนี่มาทำกรรมฐาน